เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้ง
ฮัลโหลเวีย เป็นไงมั่ง ดีขึ้นแล้วใช่ไหม จ้า เก่ง แต่ ดีขึ้นยังไงแต่ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆนะรู้ไหม วันจริงอ่ะเวียต้องมาเชียร์พี่นะ จ้า พี่อยู่กับพี่ก้องนี่แหละ งั้น แค่นี้ก่อนนะ วันจริงอ่ะ ถ้าเกิดเวียมาเชียร์ฉันได้ก็คงดีนะคะ
ต้องมาได้สิ ก็หมอบอกแล้วนี่ว่าน้องเวียอาการดีขึ้นทุกวันนะ
ก็ต้องขอบคุณคุณนั่นแหละค่ะ คุณก้อง
ไว้ ต่อไป ถ้าเกิดอะไรขึ้น คุณจำเอาไว้นะ ว่าผม
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณก้อง
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ผมก็พูดไปงั้นแหละ เผื่อว่า ถ้าคุณไม่ได้ตำแหน่งนางงามผมสวยที่เขาตัดสินในวันนี้ คุณจะมาโกรธผม
คุณก้องคะ ฉันบอกแล้วไง ว่าคุณน่ะไม่ต้องช่วยอะไรฉันอีก แต่ ที่จริงต้องขอบคุณเวทีนี้นะคะ ที่ ทำให้ฉันได้มาเจอกับคุณ
บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอมีหวังยังต้องทำมีแค่ไหน ให้เธอรัก
โอเค พี่โกะเดี๋ยวฉันขายของหมดแล้วมาเคลียร์เหมือนเดิมนะ
ได้ ที่บ้านเป็นไง
ก็ดี
วิว
ฉันรีบพี่
จะไปตลาดเลยหรือเปล่าครับ
ยัง ฉันขอแวะซอยข้างๆก่อน
บ้านใครอ่ะ สวยเชียวบ้านน้องหรือไง
ไม่ใช่อ่ะ แค่เคยอยู่
Oh, oh no. ก็เท่าที่ฉันมีอยู่ ก็ให้เธอหมดแล้ว เพื่อคำว่ารักฉันทุ่มหมดตัวไม่เคยจะกลัวเสียใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลางสิ่งที่หวังทำไมหนทางยิ่งไกลแสนไกล บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอมีหวังยังต้องทำอีกแค่ไหน ให้เธอรัก ก็เพราะเธอคือทุกอย่าง กูรักเธอหมดใจ ต้องแลกสิ่งไหนฉันพร้อมเสมอขอแค่เธอนั้นเห็นใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลางสิ่งที่หวัง
มาเลยค่ะ มาหาใครคะ
นี่บ้านคุณวรดานันทาใช่ไหมครับ
ใครมาพี่วิว
คนไหนคือคุณวารุณีนันทาครับ
บอกเลยฉันนั้นท้อก็เหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้เดินเข้าไปถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอมีหวังยังต้องทำอีกแค่ไหน ให้เธอรัก Oh no no.
นี่พี่อิด
ครับ
พี่มันแปลกๆไหมอะ
ไม่แปลกนะ
ก็เมื่อวานอะที่บีบีแอบไปข้างนอกอะ
อะไร
ทำผิดกฎขนาดเนี้ยนะ ข้าไม่เห็นอยากลงโทษอะไรเลยอะ ว่าแต่เขาออกไปไหน ออกไปใครก็ไม่รู้เนาะ
น้องใบข้าว น้องใบข้าวจะไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขาทำไมอะครับ วันนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรใช่ไหม เรามาต่อเรื่องของเรากันดีกว่านะ อุ้ย
นี่หัวพี่เนี่ยมีแต่เรื่องแบบนี้เหรอ
อะไรล่ะ โอ้โห
คิดเรื่องอื่นไม่เป็นหรือไง
จะไปคิดทำไมล่ะครับเรื่องอื่นอะเรามาต่อเรื่องของเรา เพราะว่าเราพลาดมาหลายครั้งแล้วนะ มาต่อเรื่องของเราก่อนนะ
กินเข้าไปเลยเนี่ย เดี๋ยวใครไม่เห็นเข้าเขาก็สวยไปด้วยหรอก เห็นไหมลิปปิ้นอะหัวตามหาที่กองอะมันเท้าเช้าโชกไปทั่วเลย
ไม่มีใครมาเห็นหรอกแถวเนี้ยมันไกลมากเลยนะ นั่นมันริบบิ้นนี่มันใบข้าว ไม่มีใครเห็นหรอกตรงนี้แหละนะ
ไม่มีใครเห็นเนาะ อยากกินนักใช่ไหม
อยากกินมากเลยนะ
ก็กินไปเลยจ้ะ
โอ้ย
กินเข้าไปอีก อร่อยไหม กินเข้าไปเนี่ยกินเข้าไป
อร่
เออนี่แกคืนนี้แกไปนอนเพนท์เฮาส์ใช่ป่ะถ้าเกิดว่าคุณจิรศักดิ์เขาไม่ไปอ่ะฉันไม่นอนด้วยได้ไหมฉันอยากรู้จังเลยอะว่ามันไฮโซแค่ไหนอ่ะ อ้าวนี่จีจ้าทำไมอ่ะ
ก็คืนนั้นที่ฉันไปนอนกับคุณจิรศักดิ์อะนางเดียมันแอบตามฉันไป
โอ้ยก็ให้มันตามไปสิยังไงเนี่ยนะคุณจิรศักดิ์เขาก็เป็นแบล็กแกมันทำอะไรแกไม่ได้หรอก มานู่นแล้วไงเดี๋ยวฉันจัดการ เดี๋ยว กระเป๋าเนี่ยดอกดีเนาะ นี่ ฉันถามอะไรแกอย่างได้ไหมแกเป็นอะไรกับบีบีมันนักหนาฮะตามเกาะติดมันอยู่ได้ชาติที่แล้วเกิดเป็นเห็บไงไม่เข้าไปสิงมาเลยอ่ะแกจะเอาไงว่ามาดิ
ก็ไม่เอาไงหรอก แค่อยากส่งหมอนวดกลับตู้ คนที่มันขายอะนะมันก็ไม่ควรมายืนบนเวทีหรอก
ไอ้ กล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิด ไม่มีอะไรลูกไม่มีอะไรไม่มีอะไรค่ะไม่ต้องมองเลยขอล้อเล่นกัน
ว่าฉันอีกแล้วนะเจ๊
สนิท สนิทกันค่ะ
มานี่เลยเดีย เดีย ทำไมแกต้องมีเรื่องตลอดเวลาเลยอ่ะฉันขอร้องแหละแกอย่าไปยุ่งกับบีบีเขาเลยนะ
ไม่ยุ่งได้ไง พี่ลิเขาเป็นคนบอกฉัน ฉันได้ยินมากับหูเลยว่านางบีบีมันจะเอาเราสองคนออกจากกองประกวด
เดียแล้วทำไมแกต้องเชื่อพี่อลิสเขาขนาดนั้นน่ะ
ก็พี่ลิเขาเป็นคนช่วยฉัน แกรู้อะไรปะ ฉันได้กลับเข้ามาประกวดอีกครั้งได้กลับเข้ามาดูแลแกก็เพราะเขา
มันไม่ใช่นะเดียพี่อลิสเขาไม่ได้ช่วยแก
แกรู้ได้ไงว่า
ฉันรู้ก็แล้วกันแกน่ะโดนพี่อลิสเขาหลอกแล้วล่ะ
แล้วใครเป็นคนช่วยฉัน นี่แกปิดบังอะไรฉันอยู่
พี่เอ๋ยบอกหนูเถอะว่าฟ้าเขาป่วยเป็นอะไรอ่ะ หนูเป็นห่วงฟ้าจริงๆนะ
นี่พี่บอกแล้วไงว่าฟ้าเขาไม่ได้เป็นอะไรมากซัมเมอร์ถ้าเจ้าตัวเขาไม่อยากให้รู้อ่ะเราก็อย่าเซ้าซี้พี่มากได้ไหม
โอ๊ยแต่พี่เอ๋ย
วายไปเข้า คุยอะไรกันเหรอ
คุยเรื่องนางงามผมสวยนี่แหละเอ้ยไม่รู้เลยเนาะว่าใครจะได้
นั่นน่ะสิเนาะถ้าใครได้ก็โชคดีไปเลยได้เข้ารอบ10 คนด้วย
แหมนี่ป้า คนที่เขาจะได้นางงามผมสวยนะต้องมีผมยาวสวยแบบนี้ ผมบ๊อบสั้นทรงเด็กมัธยมแบบป้าไม่ได้หรอก น้องพี่วายไปเถอะป้า
นี่กัดฉันตลอดเลยนะวายเดี๋ยวก่อนสิจะไปเดินเล่นเหรอฉันไปด้วย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียล เมื่อกี้นะคะริบบิ้นก็ประกวดนางงามผมสวยไปค่ะริบบิ้นจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะตื่นเต้นจังเลย ยิ้มอะไรลูกโซ่
มีผู้ชายมาตามถึงกอง เฉาซะขนาดเนี้ยยังจะกล้าคิดว่าตัวเองจะได้ตำแหน่งอีกเหรอ <laughs> ฮัลโหลค่ะพี่ต้น
โซ่ เป็นยังไงบ้าง มีคนสงสัยโซ่ไหม
ไม่มีค่ะ โซ่ต้องขอบคุณพี่ต้นมากๆนะคะที่ช่วยโซ่
ไม่เป็นไรหรอกโซ่ แต่ว่าต่อจากนี้เนี่ย โซ่ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ เพราะพรุ่งนี้เนี่ยพี่จะกลับกรุงเทพแล้ว
อ้าวจะกลับพรุ่งนี้แล้วเหรอคะ
พี่กลัวว่าถ้าพี่อยู่ต่อเนี่ย เดี๋ยวคนสงสัยโซ่กับพี่ขึ้นมาเนี่ย โซ่จะเดือดร้อนนะ
โอเคค่ะ งั้นพรุ่งนี้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะคะ ถึงบ้านแล้วโทรบอกโซ่ด้วยโซ่เป็นห่วง นะคะ
โซ่ พี่รักโซ่นะ
ขอคุยด้วยหน่อย
คุณมีอะไร
เราไม่เคยรู้จักกันแล้วคุณมาทำลายริบบิ้นทำไม
ก็คุณทำร้ายโซ่ก่อน แต่เรื่องที่ผมทำให้คุณเดือดร้อนเนี่ย ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกัน และผมหวังว่าต่อจากนี้เนี่ย คุณกับโซ่คงจะเลิกแล้วต่อกันนะ ขอร้องเถอะอย่ามีเรื่องกันอีก เชิญ
คุณจะทำอะไรคุณ นี่คุณจะบ้าแล้วคุณ
คุณบอกว่าคุณเป็นแฟนริบบิ้นไม่ใช่เหรอริบบิ้นก็จะทำให้เป็นจริงๆไงดูสิลูกโซ่จะว่ายังไง
นี่คุณจะสีเสื้อผมทำไมคุณจะบ้าแล้วคุณ ไอ้ พอได้แล้วคุณ พอ ผมบอกให้พอได้แล้วพอได้แล้ว
ไม่
อย่าคุณ คุณทำบ้าเลยคุณเป็นบ้าแล้วเหรอเนี่ยคุณ พอได้แล้ว
พอก็ได้
บ้าเลย
ไฮโปไทรอยด์ ฟ้า พี่รู้แล้วนะว่าฟ้าเป็นไทรอยด์ ทำไมฟ้าต้องปิดทุกคนแบบเนี้ย นี่มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ค่ะ มันไม่ร้ายแรงค่ะเอาคืนมานะคะ
ไป
พี่คิว
หาพี่นัทกับพี่อย่างน้อยถ้าพี่นัทรู้เนี่ยจะได้ช่วยดูแลฟ้าเป็นพิเศษ
ไม่ได้นะคะ ถ้าพี่นัทรู้ พี่นัทให้ฟ้าออกแน่ๆ
ในฟ้าบอกพี่ว่ามันไม่ร้ายแรงไง ไอ้ฟ้า เป็นหนักขนาดเนี้ย ทำไมยังประกวดต่ออยู่อีก มงกุฎมันไม่ได้สำคัญเท่าชีวิตฟ้านะ
มันไม่สำคัญกับชีวิตฟ้า แต่มันสำคัญกับชีวิตแม่ฟ้านะคะ เอาคืนมาค่ะ
ไม่
พี่คิว
ไม่ฟ้า
เอายาคืนมานะคะพี่คิว
ฟ้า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  ถ้าฟ้าเป็นอะไรขึ้นมา แม่ฟ้าตั้งหากที่จะเสียใจ ไม่มีแม่คนไหนหรอกที่อยากเห็นลูกตัวเองเป็นแบบเนี้ย
แต่ฟ้าทำลายความฝันของแม่ไม่ได้ แม่ฝันมาตลอด ว่าอยากให้ฟ้าได้มงกุฎ อยากให้ทำแทนแม่ ในสิ่งที่แม่ทำไม่ได้ ฟ้าทำให้แม่ผิดหวังไม่ได้หรอกค่ะ ทุกวันนี้คนเดียวที่รักฟ้า ก็มีแค่แม่เท่านั้น ไม่ใช่เพื่อน ไม่ใช่ซัมเมอร์ ก็ไม่ใช่พี่คิว
ฟ้า ฟ้าอย่าพูดเหมือนฟ้าไม่มีใครได้ไหม อย่างน้อยฟ้าก็ยังมีพี่ที่เป็นห่วงแล้วก็หวังดีกับฟ้าเสมอนะ
พี่คิวสัญญากับฟ้านะคะ ว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
แต่ฟ้าเรื่องนี้มัน
ถือว่าฟ้าขอร้องนะคะพี่คิว ถ้าฟ้าไม่ไหวจริงๆฟ้าจะบอกพี่คิวเป็นคนแรกนะคะ
พวกยูเห็นพี่เอ๋ยไหมอะ
ไม่เห็น
โอเค thank you.
ฟ้าขอร้องนะคะ
โอเค พี่สัญญา
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ
เธอเป็นนางฟ้าหรือปีศาจฉันก็ไม่อาจยั้งหัวใจไม่ให้รัก